เรานั่งอยู่ที่กรมการขนส่งทางบก เพื่อที่จะมาพูดคุยกันในหลากหลายเรื่องราวนะคะ หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงวิกฤตของไวรัสโควิด -19 ต้องมาดูกันหน่อยกรมการขนส่งทางบก มีการวางมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้าง ในขณะเดียวกันช่วงก่อนหน้านี้เราจะได้ยินอยู่เสมอเรื่องของทะเบียนเลขสวย ทะเบียนรถเลขสวยใครๆก็อยากได้ กรมการขนส่งทางบกเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนสามารถประมูลเป็นเจ้าของได้ แต่ว่าในช่วงโควิด -19 ก็หยุดห่างหายกันไป ตอนนี้เริ่มต้นในการประมูลได้แล้ว เลขสวยณเวลานี้คือเลขไหนเขาจะเริ่มต้นการประมูลกันเมื่อไหร่ และวิธีการถ้าเกิดอยากจะได้เลขสวยที่ว่านี้จะต้องทำอย่างไรบ้าง วันนี้มาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันนะคะ กับท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก คุณจันทิราบุรุษพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีค่ะคุณนัทค่ะ
ค่ะเบื้องต้นเรียนสอบถามท่านรองก่อน ตอนนี้เนี่ยกรมการขนส่งทางบกมีมาตรการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนให้ห่างไกลจากโควิด -19 ยังไงบ้างคะ
ก็ในด้านงานบริการนะคะ เราก็รับนโยบายมาจากรัฐบาล ใช้ทั้งสองมาตรการคือระยะห่างทางสังคม แล้วก็มาตรการทางสาธารณสุขในการที่จะคัดกรองประชาชนที่เข้ามาติดต่องาน ต้องจะ สวมแมสต้องมีระยะห่างในการเว้นที่นั่งหรืออะไรก็ตาม แต่ในช่วงนี้ในการระยะห่างในเรื่องที่นั่งเนี่ยก็มีการผ่อนคลายไปแล้ว แต่เราก็ยังมีมาตรการที่จะต้องสวมแมสเข้ามาติดต่องานทุกคนค่ะ
ค่ะแล้วระยะเวลาในการรับบริการของกรมการขนส่งทางบกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เพราะในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่า หลายๆคนบ่นเนาะว่ารอนานนาน
กรมก็ได้พยายามหามาตรการต่างๆ เพื่อที่จะมาให้บริการประชาชน เช่นในเรื่องของทะเบียนรถ
ค่ะ
เราก็ได้เปิดแอปพลิเคชันในการที่จะชำระภาษีผ่านทางแอปพลิเคชัน หรือทางตู้ kiosk ที่ไปวางไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อไม่ต้องมาติดต่องานกับกรมการขนส่งทางบกโดยตัวเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการช่วยในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนในพื้นที่ของกรมเองเนี่ยเราก็จะวางมาตรการที่จะให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัยและสะดวกที่สุดในการที่จะใช้บริการกับกรมค่ะ
ค่ะตอนนี้พูดถึงเรื่องของการใช้บริการและการจัดทำใบขับขี่ค่ะท่านรองคะมีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ เราก็มีแอปพลิเคชันในการจองคิวมาล่วงหน้านะคะ ว่าประชาชนเนี่ยพร้อมที่จะมาติดต่องานเราในวันไหนในแอปพลิเคชันนั้นเนี่ยก็จะมีวันเวลาที่ต้องการมาติดต่อให้จองล่วงหน้าได้ ซึ่งอันเนี้ยก็จะได้รับบริการตรงตามที่ท่านจองไว้ โดยไม่ต้องเสียเวลามารอคิว แต่ในช่องหน้างานเองเนี่ยเราก็ยังมีการรับ walk in ซึ่งให้เป็นบางส่วนเพื่อไม่ให้ประชาชนที่มาแล้วจะต้องผิดหวังในการที่จะมาติดต่องานค่ะ
ค่ะโอ้แบบนี้สบายใจได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเสียเวลารอยาวนานนะคะเป็นการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในขณะเดียวกันเมื่อสักครู่นี้เกริ่นให้คุณผู้ชมได้รับทราบช่วงโควิด
ใช่ค่ะ ค่ะ
-19 ห่างหายกันไปสำหรับทะเบียนรถเลขสวยตอนนี้กลับมาอีกแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ก็หลังในช่วงโควิดเราก็หยุดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถไปเป็นเวลา 3 เดือนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ยังมีความต้องการที่จะได้เลขสวยไปใช้งานกับรถก็เริ่มประมูลได้มาประมาณเดือนนึงนะคะในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าสิ่งที่อยากจะนำเรียนแล้วก็ประชาสัมพันธ์แทนกรมการขนส่งทางบกที่สุดคือในปีนี้เป็นหมวดนำหน้าด้วยเลข 8 นะคะทีนี้ทางกรมเองเนี่ยก็ได้เก็บหมวดสวยที่สุดของเลข
ค่ะ
8 ก็คือ 8 กไก่กไก่เป็นตัวเบิ้ลนะคะ
ค่ะ
ตามวัตถุประสงค์แล้วเราก็จะจัดประมูลในวันที่ 8 เดือน 8 เพื่อให้ทุกอย่างเป็นสิริมงคลกับเลขนี้จริงๆ
เลข8ล้วนๆเลย
8 กกนะคะในหมวด
ค่ะ
8 กก
ค่ะ
เราก็เก็บไว้ว่าจะประมูลในวันที่ 8 เดือน 8 แต่ด้วยสถานการณ์ของโควิดทำให้ในการประมูลในวันนั้นไม่สามารถดำเนินการจัดประมูลได้
ค่ะ
เราก็เลยเลื่อนมาเพื่อที่จะประมูล 8 กก ในวันที่ 10 และ 11 ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นนั่นหมายถึง10เดือน10
ใช่ค่ะ
นี่เลย
นี่เลยค่ะ
8 กกเหนือกว่าทุกความร่ำรวยทุกการใช้ชีวิต
ก็ ถูกต้องค่ะ ก็พยายามจัดสรรวันให้เป็นมงคลทุกอย่างสำหรับเลขสุดพิเศษในหมวดนี้ค่ะ
ค่ะแอบถาม
ค่ะ
ท่านรองเชื่อในเลข8แค่ไหน
ถามว่าในฐานะที่เป็นคนกำกับดูแลเลขทะเบียนที่ผู้คนจะต้องนำไปใช้นะคะ
ค่ะ
ให้ความเห็นว่าทุกเลขเป็นเลขที่ดีหมด แต่ว่าอยู่ที่ว่าจะ
ค่ะ
ถูกโฉลกกับใครหรือมีความรักความชอบอย่างไรนะคะแต่ในเรื่องศาสตร์หรือความเชื่อด้านตัวเลขเนี่ยเลข
อา ค่ะ
8 กับเลข 9 ก็จะเป็นเลขที่ผู้คนชอบมากที่สุด นิยมมากที่สุด
ค่ะ
แต่โดยเฉพาะเลข 8 นี้ในศาสตร์ทางคนจีนก็จะเชื่อว่าเป็นเลขที่เป็นมงคลมากที่สุด ส่วนในด้านทางฝรั่งเนี่ยเลข 8 เนี่ยถ้าเรากลับด้านลงก็จะเป็น infinity หมายถึงว่าดีที่สุด ร่ำรวยที่สุด อายุมั่นขวัญยืนที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะคือร่ำรวย
ไม่มีที่สิ้นสุด
ไม่มีที่สิ้นสุดเลยเป็นเครื่องหมาย
ค่ะ
infinity แบบนั้นนะคะวันที่10และ11 ตุลาคมนี้ที่จะมีการเปิดประมูลกันที่ไหนคะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ที่อาคาร 6 ชั้น 7 กรมการขนส่งทางบกค่ะ ค่ะ
ค่ะในกรุงเทพมหานค
ในกรุงเทพเลยค่ะ
ร วิธีการในการประมูล เวลาก่อน
ค่ะ
เวลาเริ่มต้นตั้งแต่กี่โมงเหรอคะ
ก็วันที่ 10 เราก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 9 โมงนะคะ ที่อาคาร 6 ชั้น 7 ที่กรมการขนส่งทางบกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วิธีการประมูลก็คือมี 3 ช่องทาง
ค่ะ
ช่องทางแรกก็มาเข้าร่วมประมูลทางวาจาที่ห้องประมูลเลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ก็ประมูลทางอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
www ทะเบียนรถ .com นะคะ ช่องทางที่ 3 ก็เป็นทางโทรศัพท์ ทางโทรศัพท์ก็คือหมายความว่าผู้ที่สนใจแล้วก็ไม่มีเวลาที่อยากจะทราบ สถานการณ์ในห้องประมูลเลยเนี่ยก็มาลงทะเบียนทางโทรศัพท์ไว้แล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่จะต่อสายให้ท่านในช่วงถึงเลขที่ท่านต้องการที่ท่านฝากไว้ว่าต้องการเลขนี้เลขนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็จะ
อ๋อ ค่ะ
คอยส่งสายดีเลย์สัญญาณให้ว่าถึงเลขนี้แล้วตอนนี้ราคาเท่าไหร่ท่านต้องการจะเคาะเพิ่มไหมเท่าไหร่อย่างไรเป็น3ช่องทางค่ะ
ค่ะจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะท่านรอง
ก็ วันประมูลที่ห้องประมูลเนี่ย
ค่ะ
ท่านผ่านมาหรือว่างๆแวะมาก็สามารถมาลงทะเบียนที่หน้างานได้เลยนะคะถ้ายังไม่ต้องการ เลขตอนนี้แต่มาเชิญมาดูมาชมได้ว่าในห้องประมูลมีความสนุกสนานตื่นเต้นอย่างไรแค่ไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การดูแลจากกรมการขนส่งทางบกเราก็จะดูแลทุกท่านอย่างดีนะคะมีความสนุกสนานแต่ถ้าท่านสนใจท่านก็สามารถไปลงทะเบียนและเข้าร่วมประมูลได้ส่วนทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนได้ล่วงหน้านะคะที่กรมการขนส่งทางบกเพื่อรับ password ไปแล้วก็ไปดำเนินการเคาะทางอินเทอร์เน็ตแข่งกับทางห้องประมูลซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ
real time ทุกช่องทางค่ะ
ค่ะมั่นใจได้ยังไงว่าจะไม่มีการล็อก
ค่ะ ไม่มีทางเลยค่ะเพราะว่านอกจาก เจ้าหน้าที่หรือกรรมการทุกครั้งที่มีการประมูลเราจะมีกรรมการนะคะไปคอยกำกับดูแลให้การประมูลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและโปร่งใสที่สุดยังมีประชาชนที่นั่งอยู่ในห้องประมูลเป็นสักขีพยานให้เราอีกมากมายนอกจากนั้นทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็จะมีการอธิบายว่าขั้นตอนหรือวิธีการทางอินเทอร์เน็ตที่จะมีการ
ค่ะ
delay สัญญาณบ้างการดำเนินการต้องทำอย่างไรให้โปร่งใสและสุจริตที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะตั้งเป้าหมายไว้ไหมคะว่าน่าจะได้เม็ดเงินจากการประมูลครั้งนี้เท่าไหร่
คาดหวังมากๆเลยค่ะเพราะว่า เลขที่ตอนนี้ที่ทำราคาสูงสุดไว้กับกรมการขนส่งทางบกเนี่ยก็จะเป็น1กก14ตัว
ค่ะ
ราคาอยู่ที่25ล้านบาทนะคะคุณนัทสนใจไหมคะ
ค่ะ อ๋อ
<laughs> ตอนนี้เราคาดหวังว่าเลข8เนี่ยซึ่งเป็นเลขที่ผู้คนมีความเชื่อและความชอบมากที่สุด
ค่ะ
แล้วในหมวด8กกที่เป็นหมวดเบิ้ลเนี่ยน่าจะทำราคาสูงสุดทำลายสถิติโฟ1ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเกิน25ล้านแน่นอน
คาดหวังค่ะคาดหวังค่ะ
ค่ะแอบกังวลไหมเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 ที่กระทบกับเศรษฐกิจแล้วจะส่งผลกระทบต่อการประมูลทะเบียนเลขสวยของเรา
คาดว่าไม่กังวลค่ะเพราะว่า เวลาเราเชื่อหรือเราชอบอะไรเนี่ยเราก็จะทุ่มเทและตั้งใจที่จะได้มาไว้เพื่อให้ชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่ามีความ ยั่งยืนในธุรกิจหรืออะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วอีกประกอบกับช่วงโควิดเนี่ยคือคาดว่าประชาชนไม่ได้ใช้เงินไปนอกประเทศคิดว่าเอาเงินมาประมูลเลขกันเถอะค่ะเงินน่าจะเหลือใช้กันเยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วเงินที่ได้มาเรานำไปสู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ประโยชน์ที่จะนำไปใช้สำหรับเงินกองทุนก้อนนี้เอาไปใช้อะไรบ้างคะ
เรียนว่ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยก่อตั้งมาโดยกระทรวงคมนาคมและมีกรรมการคือบอร์ดใหญ่กำกับดูแลโดยท่าน ปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นประธานบอร์ดนะคะที่สำคัญที่สุดคือกองทุนนี้เราจะต้องชี้แจงการใช้จ่ายงบประมาณทุกบาททุกสตางค์กับสภาผู้แทนราษฎรโดยมีสตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเป็นผู้นำเสนอวิเคราะห์การใช้เงินของเราและนำเสนอต่อสภา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหมายความว่ามีความสำคัญมากที่จะต้องไปชี้แจงต่อสภาทุกปีในการใช้จ่ายเงินมั่นใจได้ค่ะ
ท่านรองคะแล้วเงินที่ได้จากกปท.กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเรานำไปใช้ทำอะไรบ้าง
ค่ะ เงินที่ได้จากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ไปใช้เพื่อป้องกันและเยียวยานะคะในการที่จะมีอุบัติเหตุอุบัติภัยทางถนนการป้องกันก็คือใช้ในการที่จะรณรงค์ป้องกันหรือมาตรการต่างๆที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นคน รถหรือถนนนะคะคนก็คือเราก็จะเอามาพัฒนา ในการอบรมหรือให้ความรู้ต่างๆกับประชาชนที่จะเข้ามาขอรับใบอนุญาตส่วนในเรื่องรถเนี่ยเราก็จะนำไปพัฒนานวัตกรรมหรือว่าโครงการศึกษาต่างๆให้เครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจสภาพรถเนี่ยมีความ ดีขึ้นมีการพัฒนาขึ้นเพื่อให้เกิดความแข็งแรงมั่นคงแข็งแรงของตัวรถส่วนในด้านถนนเราก็จะไปสนับสนุนในการที่จะทำให้มีความปลอดภัยในด้านท้องถนนนะคะส่วนการเยียวยาก็คือผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนนเนี่ยสามารถ ที่เกิดความพิการนะคะที่มีความพิการเกิดขึ้นเนี่ยสามารถมาขอรับ เขาเรียกว่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของผู้พิการเหล่านี้ดีขึ้นเราก็จะมีการมอบ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่เหมาะสมกับผู้พิการนั้นๆอย่างเช่นวีลแชร์หรือว่าขาเทียมหรือว่าแขนเทียมอะไรต่างๆซึ่งกรมก็ได้ในปีนี้กรมก็ได้ให้งบประมาณในการที่จะช่วยเหลือผู้พิการเป็นจำนวนถึง400ล้านบาทค่ะ
สำหรับช่วงท้ายนี้ท่านรองอยากจะฝากบอกอะไรคุณผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของทะเบียนรถเลขสวยบ้างไหมคะ
ค่ะก็อยากจะเรียนท่านที่มีความเชื่อในศาสตร์ของตัวเลขและมีความชอบในเลขทะเบียนรถสวยๆอยู่บนแผ่นป้ายกราฟิกที่มีความสวยงามและมีความหมายนะคะก็เชิญมาร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนรถในหมวด8กก.ในวันที่10และ11ตุลาคมนี้ที่อาคาร6ชั้น7กรมการขนส่งทางบกนะคะเพื่อนำเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ไปช่วยในเรื่องการรณรงค์ลดและป้องกันอุบัติเหตุถือว่าเป็นการทำบุญทำกุศลนะคะส่วนท่านใดที่ให้ความสนใจในห้องประมูลก็สามารถแวะมาชมได้ก่อนเลยค่ะแล้วก็ช่องทางที่จะดูรายละเอียดในการประมูลก็ดูได้ที่ทะเบียนรถ .com นะคะ
ค่ะ